นี่ดูพี่น้องเอ้ย ดอกงามคักงามแน่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าย ไม่ได้มาเห็นแม่ไม่ได้มาเห็นแล้วบ่ดิ มาเห็นแล้วแบบนี้นะเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ตัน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  โอ้ยมันใส่ ต้นนะ
ผัว ให้ผัวเห็นเลย ให้ผัวเห็น เด้อมาเด้อพี่น้องเอ๋ยมาเด้อ ถ่ายเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์
เห็นแตะโมใน
<laughs> ของช่องนี้
YouTube
โอ้ยคักบ่พี่น้องเอ๋ยคักบ่มาเนี่ย งวดนี้
ว้าย
ได้แล้วได้เห็ดแล้วพี่น้องเอ๋ย เห็ดมันปูพี่น้องเอ๋ย นี่ สวยๆพี่น้อง เก็บก้อนเก็บก้อน เก็บก้อนเก็บก้อน นี่ โอ้ยเกือบเน่าแล้วพี่น้องเอ๋ย เกือบเน่าแล้วอันนี้ก็ เกือบ ถ้ามาบ่ได้ ถ้ามามันกัดเบิ่นเท่านั้นตายแล้วพี่น้องเอ๋ย พาดเถอะ สวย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  เดี๋ยว แม่นตาพี่โอ๊ตเจสัน นี่ พี่น้องเอ๋ย นี่ นี่ ไป ต่ออ๋อไม่นี่ก็ได้ เอ้ยน้อยๆพี่น้องเอ้ย
A.
โอ้ยเกิดอยู่ตามทาง แต่มันมีดอกใหญ่เขาเก็บเลยว่ะ ไป ไปไปโพสต์มาคอมเจสัน ใส่ อ๋อ นี่มันกำลังเถ่าพี่น้องเอ้ย
มีดอยู่ใส่ปะ
แม งมันกำลังกินเนี่ย คุณน่ะ
งามได้อเนาะลูกดู
งามงาม
ต้นดู พี่น้อง
สวยๆ
สวยๆ นี่ งามงาม เวลาเมียบ่ลูก
<laughs>
หนูเหนื่อยไหมคะ
แลนตามพี่น้องโอ้ยงามงามโอ้แม่เอ้ย
อุ้ย เอามีอยู่ติ
อยู่ใต้ต้นไม้
<laughs> เอา ไป อยู่ลึกขางามทำได้ป่ะนี่ลูก
อยู่ใต้ต้นไม้ อยู่ใต้หญ้าใต้หยัง
พูดนะ
คุณนะยังเข้าไปอีก
เอา มึงดูพี่น้องจ๋า
โอ้ยสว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 ยพี่น้องเอ๋ย
แม่เหยียบเลย
<laughs>
แม่เหยียบเลย ไปละอ่ะ นี่
สวยสวย
ไปมาก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
คุณนะ <laughs> มาหมองไม้อีกพี่น้อง
อ่ะ
จ้าจ้า
Mamma,
ฮะ
Vita många svamp.
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าย บ่ได้มาเห็นแม่บ่ได้มาเห็นแล้วบ่ได้ มาเห็นแล้วแบบนี้นะเห็นแล้วพี่น้องเอ๋ย
โอ้พี่น้องเอ้ย
พูดอะพูดอะพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยเห็นแล้วแต่เอาเด่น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 
โอ้ยเอาเอาเลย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 
เอาเด้อเด้ อ มันว่าจังได๋บ่ได้เนาะ
ว้าตอนนี้
เฮ้
เงียบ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 
ได้เห็นคือจังคนอื่นแล้ว
Why?
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตายตายตายมือสั่นเลยบ่เนี่ย
Yeah, so happy nu.
มาม่า happy yeah มาม่า happy มาม่า never see this
โอ้ ตาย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 พี่น้องเอ้ย
โอ้ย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 
ตาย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 
เห็นแต่ในอัน
ได้เอาไป
กลุ่มกระเจ้าเพิ่นได้เป็นกำเป็นปอดระเบย
ฝากแม่ผาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องอยู่ไทย
นี่ ลูกซ้ายสิกลับบ้านพี่น้องจ้าไปไว้นี่ หาเห็ดตากไว้ให้แม่กินอยู่บ้าน
นี่ โอ้ตาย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 
เห็นแต่กระเจ้าเพิ่นเฮ็ดก็สิเฮ็ดตามเพิ่นละไปนะ
Det har.
อย่า
พายไปใกล้ๆหน่อยพายไปเลย
นั่นล่ะเห็นอยู่นะ เห็นอยู่
เห็นไปพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่ที่พี่น้องเห็นอยู่เห็นบ่
นี่แหละเป็นประวัติศาสตร์ตุข่อยเห็น
Why?
ประวัติศาสตร์มันพี่น้องเอ้ย
ประวัติศาสตร์เลยบ่เคยเห็นแบบนี้
พุ่นนะ
ข่อยเห็นแต่
ประวัติศาสตร์พี่น้อง ถ่ายเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์
หมู่ใน
ของช่องนี้
YouTube
โอ้ย
หมู่ใน YouTube เพิ่นเห็น
เดี๋ยวไทยมันก็พี่น้องเอ้ยเนี่ยให้สะออน
เพิ่นโอ้มันได้เก็บท่าได้เฮาก็ได้เก็บเบิดอะบัดนี้
เก็บทานทาเจ้าเก็บนั่นละ นี่
โอ้โอ้มันไผโทรมาหัว
ผัวให้ผัวเห็นเลย ให้ผัวเห็น
ทิตา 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 ป๊าป๊า I never see this.
พี่น้องพี่น้อง
Look.
นะ นะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ๋ยมาเด้อ
Yeah, I never see.
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ๋ย คุณนะพี่น้องโอ้ยโอ้ยตายตายตาย เบิด
โอ้ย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 
แบตกสิเบิดแล้ว
Jason, Jason, you happy?
โอ้ยโอ้ย
Yeah.
โอ้ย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 
<laughs>
โอ้ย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  คักบ่พี่น้องเอ้ยคักบ่
โอ้ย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 
มาคักน้ำถอยแน่พี่น้องเอ้ย คุณนะ
โอเค yeah, bye bye.
พี่น้องเอ้ยแบตข่อยกสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจังไดดี
We are the best. Mama.
Yeah, you the best also.
Oh, the best.
คุณนะโอ้ย มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เด้อขอที่เท็ดให้กันนะเบิ่ง
Svampa.
พุ่นนะ กากซัก เห็นบ่เห็นบ่
เฮ้ยน้องพี่น้องเอ้ย
เหลียงอำหามอยู่พี่น้องจ้า พี่น้องจ้าเบิ่งดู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 
ตาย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  ตาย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 
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อันนั้นสีดาน้อยพุ่นน่ะ มานั่งเฝ้าแม่พุ่นเก็บเห็ด ตะข้าวนี่แม่นเบิดเด้น่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
พี่น้อง
มาเก็บกับลูกพี่น้องจ๋ามามามาหาเก็บเห็ดน้ำกันเห็นแล้วเห็นหมองแล้วบาทนี่ โอ้ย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 สะออนคักซะ บ่เคยเห็นหลายปานนี้พี่น้องจ๋า โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยพุ่งดู
เก็บก่อน
เหลียงไปเบิดพี่น้องจ้า
โอ้ย
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่พี่น้องมึงดู
เอา เบิ่งดู
อุดมสมบูรณ์คักอุดมสมบูรณ์แน่พี่น้องเอ้ย มึงหัน
เดี๋ยวสิตัดขาเทีเดียวเด้อจ้าเด้อตัดขาเทีเดียว นี่หลายคักหลายแน่หมองเนี่ย มันคงสิมีอีกแค่อด
เออนั่นละ
หมองนี่นะเฮาหู้หมองมันแล้วบาดนี่ว่าอยู่หมองใด
จุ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 
จุจุ จุจุ
จุจุ
ขอจุจุเด้อจ้าเด้อขอจุจุ ได้แล้วยายเนยเอ้ยเจ้าได้กินเห็ดแล้วเด้อ คุณยาย
ไปฝาก
เบิ้ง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 หลายให้หลายขาด
ดูพี่น้อง
ขอเจ็บ
นี่จ้ะ
ค่ะ
อุ๊ย
เธอนั่งก็ได้ค่ะ
คักบ่ คักบ่พี่น้องเอ้ย
นั่งเลยค่ะ
ว่า
มันอยู่ใกล้ตาเรานี่เอง แม่ก็เหลียวเบิ้งตลอดว่าป้านี่ต้องมีเด้อแม่ว่า
เสียง
ลูกซ้ายข่อยให้ค่าน้ำมันแฟนข่อยมาดินี่ เอ้ยขับรถปินเลยพี่น้องเอ้ย ย่างไวเลย
ถ้าบ่จะได้มากกับบ่เห็นดอกแม่เดี๋ยวเขา
Hey, Mama,
หนู
<laughs> มึงดู
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย
Nita
เบิ่ง
Hey,
ดุกดิกเจสันดุกดิก
we.
โอ้ยโอ้ยพี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะเลี้ยงไปเบิด เอา อย่าเว้าหลายหายายห่างเก็บเลยค่ะ
เก็บเลยแม่เก็บเลยเก็บเลย
Nita
ทายตอนเก็บเลย
ช่วงนี้
Yeah.
เพราะว่าได้มันไปเก็บ หมองนึงแล้ว
Oh yeah.
มึงดู
น่าเสียวขาตั้งมันเนาะเขาก็ได้
มึงดูกองอยู่นี่ก็มีพี่น้อง อยู่หันกับบ่ซ้ำเก็บ พี่น้องจ้า
เลย
เบิ่งอยู่ในกระตา แป๊บเดียว พี่น้องเอ๋ย พุ่น
ตัดนะเลี้ยงมือหรือว่าขาเราตัวนะ
ฮะ
ตัดขา
อ่ะพุ่นน่ะอยู่ในหลืบพุ่นก็เยอะเลยลูก
นั่นละหนูอยู่
จักสิเอาแบบใดแต่มันหลายแล้วก็ นั่นเลยบาทนี่ พี่น้องเอ๋ย
มันหลายแล้วมันก็นั่นเด้
มันหลายแล้วมันก็นั่น
แบตข่อยก็มาเบิดมันแม่เอ้ย
<laughs>
เน็ตว่า
I'm vacation.
โอ้ยหมู่ทำงานหมู่เฮ็ดงานข่อยก็ถามซื้ออยากซื้อน้ำข่อยเด้อนะ
ซื้อเห็ดอ่ะ
เออ ก็ข่อยบอกว่ามันบ่มีหลายเด้
มานี่ เข้ามา มองนี่อีก
คนนั้นบ่ได้มาม่วนเพราะในคนนั้นนะ
เราคิดว่ามันบ่มีเด้ เฮาก็บ่คิดว่าบ่มีคือกัน
De
โอ้
stora.
ถ้าเขาบ่ย่างกลับเขาบ่เห็นนั่นน่ะ
โอ้ย คือเป็นอย่างสั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มันอยู่กลุ่มเดียวเนาะจักสิเอาแบบใด
Jag på dig så.
นี่
Här.
สวยๆพี่น้องเอ๋ย
Boink. Där.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ค่ะค่ะค่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง
ปึ๊บ
ไม่ต้องโยน
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ต้องโยนลูก
ปึ๊บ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 พี่น้อง
ตาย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 หูแล้วมองเนี่ย
Oj.
บ่ไปใส่ละ ปีใดก็สิมาแต่นี่ละ
Bra.
เนาะลูกนะหูแล้ว
Ja, jag plockade de
เอ้
เออ
ย
stora.
คักบ่มันเนี่ยพี่น้องเอ๋ย
ปีใดก็สิมาแต่นี่ละบัดนี้บ่ไปใส่ละ
พุ่นนะผู้ลูกพุ่นแม่
ไปหาตะป้าน
หมองเดียวพี่น้องได้หมองเดียวเต็มเลยพี่น้องเอ๋ย
ทำดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
พุ่นนะ เฮ้ย
มันบ่แม่นหนอนมันกำลังผุดออก มาพุ่นเด้อ
Vad är ju svamp?
เออนั่นล่ะ
เนาะ
Oh, wow, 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 wow.
เรียบร้อย พุ่นนะ
Vad är ju svamp?
เอาตัดขาแม่เอ้ยตัดขาเลย
จะพุ่มจะพุ่ม
ตัดขาพี่น้องเอ๋ยมึงดู โอ้ยคักบ่พี่น้องเอ๋ยคักบ่มาเนี่ย งวดนี้
ว้าย
เสียงสั่นเลยป่ะเนี่ย
Kolla.
เต้นพร้อมหมดแล้ว
Ta tre svampar. Ha tre.
อ๋อเทรส
จากหน้าเงาเงาเงาหงอยบ่ได้เห็ดอะ มาเจอเห็ดแม่นออกฤทธิ์เลย จักเพลงมาแต่ใส่ในตัว
คุณนะเอ
จินต้นาการมาเองเบิด
ย
บ่เสียข่อยว่าเด้อพี่น้องเอ้ยทุกคน เขาป่าหาเห็ดบ่ตื่นเต้นเป็นไปบ่ได้
เมียน
Det stoppade.
เลยก็สิเป็นนิสัยแบบข่อยนี่ล่ะ บางคนก็บ่กล้าดอกหวะ ไปผู้เดียวนี่ก็ต้องเงียบเด้พี่น้องเอ้ยย่าน ไปโวกเวกบ่ได้ ถ้ากันไปได้หลายคนม่วนอยู่
กยานคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs>
<laughs> คุณนะ
หัวเดียวกระเทียมรีบแล้ว
เอ้ยคักบ่มันเนี่ย คักบ่
เขามาช่วงบ่าย 3เนาะ
อืม
เขาก็ไปลุยแต่มันป้าแห้งนั่น
คุณนะ
แหมมีเนอะเอ้ยเจ้าได้กินเราเห็ดอ่ะ
เอ้ย ไปแบ่งไอ้ซุ้ม ไอ้ชาวบ้าน
จะไปตากแห้ง ตาก
นี่
เก็บดีๆ
คุณนะผู้เมีย มานี่ตัดเห็ดไปพี่น้องตัดขายเห็ดไป โอ้ยคักบ่มันเนี่ย ผู้แม่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาอีกกลุ่มนะพี่น้อง คุณนะตัดเลยตัดเลยจ้า คุณนะคุณนะมือเพิ่นนะเริ่มชำนาญละ
เฮ้ยบ่ว่าเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ
ปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับ
ต้องให้ไว
<laughs> ต้องให้ไว้ติ ไป
โอ้หมูแห้งตัวเนี้ยลูก
ไปเด้
อ่ะ เอา พอแล้วละ ไป
ไป ตัดออกเนี่ย
ปะเถอะ เอาบักหล้าอยู่ไส
ได้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกงามพี่น้องเอ้ย บ่หลาย แต่ดอกใหญ่สวยงาม มึงดู ได้อีกดอกอยู่นี่ อีกดอกครับ อีกดอก ป๊าด พี่น้องเอ้ย นี่ หม่องนี้อีก ปึ๊บ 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 พุ้นนะพี่น้อง สวย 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 ดอกนี้ดูพี่น้องเอ้ย ดอกงามคักงามแน่พี่น้อง งามบ่ โอ้ย พุ้นนะพี่น้องเอ้ย ให้ผู้แม่ตัดขา สวยงามอีหลี
Vill du hitta den?
ฮ่า hitta här. พุ้นนะ พุ้นนะ งาม
งามบ่พี่น้องเอ้ย เอา
Direkt.
ไป
ไป ไป ไปต่อ
มา
<laughs> ลำบากนะเจสันน้อย <laughs> พวกแม่ เอ้ย อยากมาบุกนำแม่ นำพี่ บุกป่าหาเห็ด เอ้ย แม่นเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังแกะ
เห็ดหนังแกะ
เห็ดหนังแกะติ
เออ นี่เด้
เอา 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 เอา
เอาอยู่บ่
เอาบ่ เอาบ่
เอาบ่
เอาบ่
เอา
เอามาผัดกะเพรา เอานี่พอ ตัดขาออก อันนั้นถิ่มเลยนะ มันนั่นแล้ว เห็ดหนังแกะ
ออก มันเริ่มมืดแล้วเด้
เออ
พี่น้องจ้ะ
ขางามงาม ขาวโอ๊ตจั๊วะ ขาวโอ๊ตจั๊วะเลยว่ะ
แซ่บคือกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็กินอันนี้ละ ตัวนี้ละ
นี่ ตัวนั้นก็เก็บ
อันนั้นก็นั่นซะ
เออ ไป ทางออกทางไหนบัดเนี่ยเฮาอะ
เฮาสิว่าเฮามาทางนี้
<laughs> ทางออกทางไหนล่ะ
มันกว้างนะคนนี้
เออ
มันกว้างกันโพดจนหาทางออกบ่เห็น
เออ ได้ย่างกลับแล้วพี่น้องเอ้ย กลับแล้ว ฟ้าเริ่มมืดแล้ว <laughs> เริ่มครึ้มแล้ว เอ้ย แม่เอ้ย แม่ เห็ดเผิ้งขาลาย เอ้ย บ่แม่น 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 ก็จั่งเห็ดนางงัวตะหันน่ะ แต่บ่แม่น คล้ายๆ
หาทางออกได้บ่นี่
หาทางออกละ อันนี้ป่านี่มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ป่าหม่องนี้ พี่น้องเอ้ย
เห็ดหนังไก่
เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังแกะ
หนังไก่หนังแกะอันเดียวกัน คนละอันละ แต่แซ่บคือกัน
เห็ดนี่เห็ดหนังแกะ
เห็ดหนังแกะ โอ้ย
เอาโลด
นี่ เอามีดปาด
เอาเลย พี่น้องเอ้ย
มันอ่อนๆ อยู่
นะ เรียบร้อยสำหรับละอันนี้นะครับ นี่นั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย กลับบ้านแล้ว มาเมืองมาเอ๋ย ได้หลายปานใด เฮ้ย น่ะพี่น้องเอ๋ย เหลืองอำหาม ได้เครื่องตะกร้าพี่น้อง
แล้ว ได้ไปแล้ว บ๊ายบาย
เอ้ย คักนะ ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย เจอกันคลิปหน้า สิกลับ ก่อนสิกลับบ้าน เอาพี่น้องเอ๋ย ฝนตกแล้ว เจสัน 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 มาตา เจสัน
พี่น้องเอ๋ย สิออก เจสัน สิออกหน้า
มาตา
สิออกหน้าทางแล้วพี่น้องเอ๋ย ตอนย่างเขาก็บ่เห็นมันดิ
ไปเขาไปนั่นเด้
แม่ย่างมาทางนี้ล่ะ
อ๋อ บ่ ตา
บ่เห็น ไป ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ๋ย เวินเวินเวิน นี่พี่น้องเอ๋ย เต็มถาดเลยพี่น้องเอ๋ย ล้นถาดแล้ว เอาเนี่ย หุ่นนะ ไปแล้วเด้อนี่ ตั้งแต่ดำ ทั้งเห็ดเหลือง เห็ดอันนี้ได้มาดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหัวไม้ขีด นี่ ไปแล้ว